นี้เล่นหลังนะครับนัด5คนเหลืออยู่2คนต้อ <2 S 1> งกับนุ๊กตี้เด็บบูตี้เบเกอร์เขนุ๊กตี้เด็บบูตี้เบเกอร์หรือเปล่าไหนบูตี้โอ้โโฟกัสไม่มีโยกอย่างเดียว ยังไม่เปิดขายนะครับอันนี้เข็มขัดหนังแท้นะครับหลายคนเข้าใจผิดก็คือใส่ไม่แน่นพอใส่เข็มขัดแค่ใส่แทบจะหายใจไม่ออกเลยเพื่อรักแกงก่าตัวแข็งแรงเหมือนผมนะครับก็คือขมิ้วท้องอันนี้คือแน่นมากๆคือเวลาใส่แล้วเดินไปเดินมาเนี่ยหายใจจะไม่สะดวกเอาขงี่ีเดาเอา แไม่ไหวแล้วพ้อมกับเนฟิตไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เราจับกว้างตอนนี้จับแคบบ้างนะครับชางเนื้อแตกต่างกันแต่แตกก็ต้องของเนฟฟิตด้วยนะฮะคือมีความหนึบอยู่นะครับตรงนี้สั Listen, ่งความพิเศษนะครับจากเยอรมันนีผสมกับอิตาลีแล้วก็เดนมาร์กสวีเดนทําในทุ่งข้าวสาลีเกิดเป็นปุ้มกับมันก็คักิ๊ นะครับแต่ก็จะเป็นเวกก็คือมีน้ำหนักถ่วงด้วยมัดยังครึ่งไมเหรอโอ้โหวันนี้ไปเซ็นชั่นมาออกไปที่ <c oughs> บังก็เด่นหลัง <c oughs> ที่สุดแล้วโชว์หลังให้ดูด่อยไม่แต่คนเด่นไม่เหมือนกัน <c oughs> อย่างถ้าเรามีจุดด้อยเราก็ต้องรีบแก้อย่าปล่อยทิ้งไว้เหมือนตอนนี้ขาผมเนี่ยก็คือใส่ขาสั้นไม่ได้เลยนะมัดด้อย จำปเป็นที่ต้องฝึกพยายามอย่าทิ้งไปเลยไม่งั้นมันจะยิ่งด้อยเข้อีกไปฝึกแต่มัดเด่นก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง4ข้อผิดพลาดนะครับทําไมหน้าแขน,นของคุณไม่พัฒนานะครับตัวผมเองก็เคยฝึกมาก่อนนะครับแล้วหน้าแขนี่แทบจะเป็นส่วนที่ด้อยที่สุดในร่างกายเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอาจจะเล่นทีเกินไปหรือว่าเล่นแล้วไม่ค่อยโฟกัสอีกโก้เยอะนะครับเล่นหนักสุดท้ายก็พัฒนาช้ามากๆอย่างแรกเลยคือกล้ามเนื้อหน้าแขนมีมี2มัดด้วยกันมีด้านนอกกับด้านในนะครับ ถ้าคุณฝึกสองมัดนี้เนี่ยหน้าแขนของคุณจะดูเต็มและดูสวยมากขึ้นอย่างที่2เลยคุณต้องเข้าใจการทํางานของกล้ามเนื้อหน้าแขนก่อนว่าเวลาเราฝึกเนี่ยกล้ามเนื้อยืดเหยียดออกให้สุดนะครับแล้วหดตัวให้สุดอันนี้จะเกิดการทํางานของกล้ามเนื้อหน้าแขนได้เต็มที่เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะฝึกแค่นิดเดียวหรือลงไม่สุดนะครับกล้ามเนื้อยืดไม่เต็มที่ก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดได้อย่างที่3านะครับเข้าใจฟังก์ชันของมันก่อนก็นกคือหน้าแขนเนี่ยขนาดมันจะเล็กกว่าหลังแขน2องเท่านะครับก็คุยง่ายคือหลังแขนใหญ่กว่าหน การที่จะทําแขนให้สวยเนี่ยหน้าแขนเนี่ยจะต้องใหญ่พอๆกับหลังแขนในนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าถ้าหน้าแขนมันใหญ่เนี่ยมันจะดูสวยมากขึ้นสุดท้ายแล้วการเล่นกล้ามเนี่ยเราต้องแกะสละักเอาตามที่สวยเอาตามที่เราชอบโอ้ย,อ,ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนว่าเล่นหน้าแขนยังไงให้โดนคือพูดถึงข้อผิดพลาดของลุกที่ทําอยู่เนี่ยคือไม่โฟกัสนะครับเน,นี่ยเลนส์ยงไม่ขึ้นแน่นอนเป็นอย่างนี้ไม่ได้ในโฟกัสได้รึโฟกัสโฟกัส <c oughs> ข้อบิดพลาดข้อแรกเลยนะครับไม่ว่าจะกล้ามเนื้อมัดไหนก็ตาม <c oughs> เล่นแล้วไม่โฟกัสเล่นแล้วไม่โดน,โดน <c oughs> เล่นแล้วไปโดนไหลเล่นแล้วไปโดนหลังให้เปลี่ยนเลยนะครับให้ลดน้ําหนักลงเล่นเอาเท่าที่โฟกัสได้เล่นให้โดนกล้ามเนื้อเต็มที่ก็คือต้องเล่น full range of motion จุดเกาะต้นจุดเกาะาบนะครับต้องยืดออกให้สุดเพื่อให้กล้ามเนื้อทํางานได้เต็มที่เวลาลงผมจะลงเกือบสุดเพื่อให้ยังคงแรงต้านไว้แล้วก็ขึ้นมานะครับจังหวะให้เลี้วที่สุดนะครับ้างไว้เก่ง1วิแล้วต้าน 3วินะครับอันนี้คือจังหวะของการฝึกจะต้องล็อกข้อศอกอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดนะครับหน้าแขนทุกทกท่าเนี่ยพยายามอย่าขยับข้อศอกขยับข้อศอกเมื่อไหร่ปุ๊บไปโดนกล้ามเนื้อไหล่หมดเลยไหนลองเล่นแบบผิดวิธีให้ดูเออเนี่ยใช้หลังเห็นไหมศอกถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยขยับไปหน้าขยับไปหลังล็อกศอกให้ดู <laughs> ล็อกศอกให้ <laughs> อยู่ด้านหน้าขึ้นมาอันนี้แบบถูกต้องเนี่ยล็อกศอกขึ้นมาเออคือถ,ถ้าศอกไม่ล็อกเนี่ย ันจะชอบเบี่ยงมาอยู่ด้านหลังบ้างไปด้านหน้าบ้างข้อที่2กันก็คือความถี่ของการฝึกหลายคนนะครับถ้าหน้าแขนไม่พัฒนาเหมือนตัวผมเมื่อก่อนเนี่ยผมจะฝึกวันหนึ่งแบบบางทีก็สองรอบเลยหรือไม่ก็ฝึกทุกวันเลยนะครับเพราะเข้าใจว่ามัดด้อยแล้วเราต้องแก้มันไม่งั้นกล้ามจะไม่สวย2ครั้งถึง3ครั้ง ต่อสัปดาห์ก็พอแล้วนะครับถ้าเราฝึกมากเกินไปแทนที่มันจะพักนะครับกับมันไม่ได้พักไม่ได้ซ่อมแซมนะครับเพราะฉะนั้นตามหลักการนะครับก็คือใช้เวลาประมาณ48-72ชั่วโมงในการโโรีคอมโบรี่กล้ามเนื้อแล้วเราค่อยกลับมาฝึกใหม่อย่างเช่นวันนี้คุณเล่นหลังนะครับแน่นอนว่าเล่นหลังเนี่ยหน้าแขนทํางานด้วยอยู่แล้ววันต่อไปคุณไปเล่นหน้าแขนต่อนะครับกลายเป็นหน้าแขนทํางานต่อวันต่อไปคุณไปเล่นขาแล้วฝึกท่าซูโม่ยกหนักๆขึ้นมาอย่างเงี้ยหน้าแขนคุณก็ทํางานกลายเป็น หน้าแขนงทำงาน3วันติดแบบนี้รับรองว่าแขนหน้าแขนคุณไม่พัฒนาแน่นอนพยายามวางโปรแกรมอย่างน้อยคือเวน้นวันเว้นวันก็ยังดีหรือไม่ก็เว้น่อวันก็จะดีที่สุดฝึกเยอะเกินก็ไม่ดีฝึกน้อยเกินก็ไม่ดีนะครับข้อบิดพลาดข้อที่3านะครับก็คือการฝึกหลายท่ามากเกินไป การฝึกหลายท่าหรือหลายครั้งมากเกินไปก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับจริงๆท่าฝึกที่ผมฝึกเป็นประจำและเป็นท่าฝึกที่ดีที่สุดที่ทําให้ผมมีกล้ามเนื้อหน้าแขนที่ใหญ่ขึ้นและพัฒนาได้มีอยู่2ท่าหลักเลยนะครับก็คือท่าไบเส็บเคิลกับท่าแฮมเมอร์เคิลนะครับท่าแฮมเมอร์เนี่ยมันจะไปโดนกล้ามเนื้อไบเส็ด้านนอกบาร์เบลเคิลเนี่ยมันจะไปโดนไบเส็บด้านในก็อย่างที่บอกไปทั้งในทั้งนอกเนี่ยมันทําให้หน้าแขนของเราดูเต็มดูสวยมากขึ้นหลายคนก็จะเล่นนั่งบ้างเป็นคอนเทนเทชั่นเคิล หรือว่าดัมเบลเคิลอีกอเป็นซีเต็ดดัมเบลเคิลนั่งเล่นดัมเบลเคิลอีกนะครับจริงๆถ้าแบบนี้มันเป็นมุมที่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเลือกอย่างเดียวก็พออย่าไปเล่นมุมซ้ํากันเยอะเล่นหลายท่าก็ไม่ได้แปลว่าดีส่วนตัวผมถ้าท่าเคิลเอาใบเสรด้านในเนี่ยผมจะใช้บาเบลนะครับจับระดับเดียวกับหัวไหล่ล็อกข้อศอออยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ขึ้นมาให้สุดแล้วต้านลงชา้าๆท่าที่สองก็จะเป็นท่าแฮมเมอร์เคิลแฮมเมอร์เคิลเนี่ยผมจะชอบเล่นกับดัมเบลอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับเพ เคเบิลแล้วมันโดนก็อาจจะไปเล่นตัวนั้นข้ <it> อที่4นะครับข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือคำว่า progressive overload แปลว่าเราจะต้องแข็งแรงขึ้นหรือยกได้หนักขึ้นยกได้หลายครั้งมากขึ้นหรือว่าพักน้อยลงแล้วย,ยกได้เท่าเดิมอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นเนี่ยแปลว่า progressive overload ถ้าเราเล่น b a r ์เบลเค r l นะครับใช้บาร์เปล่าอย่างเดียวเลย2ีกิโลตลอดไปเนี่ย แล้วคุณไม่มีการเพิ่มน้ําหนักเข้าไปเลยรับรองว่าใบเสร็จคุณก็ไม่พัฒนานะครับสุดท้ายก็ไซส์ก็อยู่ประมาณนั้นซึ่งถ้าเราอยากให้ขนาดของเราใหญ่ขึ้นแน่นอนเราจะต้องเพิ่มเข้าไปให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นภายใน1เดือนหรือ3เดือน6เดือน1ปีการพัฒนาตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องสังเกตตัวเองว่าคุณยกหนักขึ้นแล้วนะยกได้จํานวนเยอะขึ้นแล้วนะนะครับสิ่งที่อยากจะบอกนะครับพยายามชาเลนจ์ตัวเองไปเรื่อยๆเล่นหน้าแขน20กิโล อาทิตย์ต่อไป22.5นะครับหรือ25กิโลสรุปนะครับถ้าอยากให้หน้าแข็งเราพัฒนาได้เนี่ยผมว่ากรรมพันธุ์ก็มีส่วนสาคัญเหมือนกันบางคนแทบไม่เล่นแขนเลยนะครับหน้าแขนก็โคตรใหญ่ซึ่งถ้าหน้าแขนใหญ่หรือสวยอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปฝึกเยอะนะครับก็เรียบร้อยเนาะสำหรับวันนี้ยังไงกด subscribe กดติดตามผมผ่านช่องทาง youtube facebook instagram nefit นะครับเทนบอกว่าใส่ตรงไหนดีวะ <c oughs> เรียบร้อย <c oughs> ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ